สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ งอกมาเต็มเลย มะเขือเทศที่หวานๆเลยโรยไว้เนี่ย สาธุขอให้รอดหอยทาก อันนี้หว่านไว้ เผื่อหอยทากด้วยนะเนี่ย เฮ้ย เราหว่านอะไรไว้บ้างเนี่ย ไอ้นี่ก็ขึ้นเนี่ย อันนี้เป็น เอ่อ ฟูหมักนะเนี่ย หว่านฟูหมักไว้ด้วย ขึ้นมา พร้อมกับมะเขือเทศ ปลูกไม่ยากหรอกมะเขือเทศอ่ะ ไปอยากกินพันธุ์อะไรก็ไปซื้อมา เอามาหวาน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 เลยโรยไว้ เดี๋ยวมันก็งอก เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวมันก็งอก นะจ๊ะ ทุกคน เดี๋ยวต้องคัดออก อันไหนแข็งแรงก็คัดออก โอ้ ถ้ามีที่ปลูกนะ สบายเลย ได้หลายต้นนะ เฮ้ย ไปละ หนึ่งสมองสองมือทำ มุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ แค่นี้นะ